อีกแล้ว
กินอีกแล้วบ่
กินอีกแล้ว
เอาที่นี่มานี่มายัง
แกงจิ แกงจีปวมมื้อนี้เมนูหน่อไม้แกงแกงจีปวมใส่หน่อไม้ส้ม
เอาลิ้นจะพันไหมล่ะ <laughs>
ผมยังดอก
มื้อนี้แกงจิโป้มครับไปเอามาจากไหน
เสียปากเอาเอา เอาเสียเสียปากได้หรือ
เออ เอา
เอากระดาษ
ผมสิ
เออบ่จะบ่ต้องเอาเอานี่ละผักขั้นจองผักหยังนี่เฮาเนี่ยกินตามธรรมชาติเฮา
นี่ตำบักบักตำบักหุ่งหุ่ง
ตำบัก
บุญ
เฮิม
ฮุ่งตำบัก
เรื่องเอ้ยมาเด้อ
พริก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 ขัว
ฮุ่งเฮิม ดีกว่าของสูตรสูตรยายเรื่อง
นี่
สูตรยายเรื่องยายสุก
แม่น
แม่เจ้าจะไปเอียงมากมายปานใดโดนน้ำน้ำเข้าไปรวด แกงจีปวมใส่หน่อไม้ส้ม
เดี๋ยวตักจีโป้มคำหนึ่งเด้อ
อืม
นี่นี่ให้พี่น้องเบิ่งก่อน
ถือขี่จีปวมได้ไหม
นี่นี่
บ่มี
พี่น้องเอ
ถือจีว่ามันย้อยมันย้อยนี่
้ยมันมันย่อยมันย่อยพี่น้องพี่น้อง
อืม
พี่น้องคือเก่าคือเก่า
คือเก่า
คือเก่า
คือเก่ากินผู้เดียวคือเก่า
อืม อืม อ
กินแล้วแม่ล้างลง
ืม
ล้างน้ำผม
พอดีพอดี
อืม
สมพอดี
เรื่องก็บ่มากิน
สมพอดี
ก็ว่าเป็นกินแล้ว
สุดยอดเลย
โอ้ตาตีตาล้านเผ็ดเผ็ด
อืมผักต้องแปะ
สม
เนี่ยใบกระเทียม
สมกับไปเอาอยู่ดอก
เพิ่นไป
กินอยู่กินอยู่เฮือนลูกแพรคักๆเด้
อ
ลงตมือยู่ดอกเนาะ
ม อืม
ว่าบอกเพิ่น
มามามา
นี่บอกเพิ่นว่าหยังก็เฮ็ด
กินอยู่บ้านคือเอาพี่น้อง แม่นบ่
แซ่บแซ่บแซ่บ
อืม อืม
มาเด้อจารินเอ้ย
<laughs> โอ้นี่ขาจีโปมเนี่ย
อืมหอมเนาะ
อีปมมันจ้ะ
อืม ครับ
มัน
กินแล้วจะเสียวไปส่งเด้อไทยพี่น้อง
มื้อ มื้อวานนี่มื้อวานนี่เจ้ากินฮอดข่อยแม่นบ่
อืม
มื้อนี้เขามากินแล้วนะอืม อืมแซ่บหลายพี่น้องเอ้ย
ว่ามือว่าน
อืมตำบักหุ่ง
คือว่าเอิญเรามากินน้ำเนื้อ
ตำบักหุ่งไงพริกกัว
อืม
ตำบักหุ่งพริกกัว
ตำบักหุ่งพริกขั่วมันแซ่บอีหลี
เราจะเป็นยังไง ง่ายเราเราไป
อืม
เราไม่เด็กเราไม่
มื้อนี้ต้องขอขอบคุณ
ครับเนี่ย
ขอขอบคุณ
เก็บปม
ขอขอบคุณอภินันทนาการจาก บ้านหนองไหมันจ่า
เอียหยัง
อย่าไพ่อย่าไพ่
อยู่ไทย
อย่าไพ่ก็ไปปั่น
อืม นี่เป็นเป็นอาหารที่ ถ้าทางยุโรปเห็นเนี่ยครับน้ำลายแตกน้ำลายแตกน้ำลาย บ่ได้กินโดน
ตามฤดูกาล
หืม
อาหารบ้านเฮาตามฤดูกาล
แม่น
คันกินผิดยามก็บ่แซ่บ
แม่น
คือจั่งกะปอมเนี่ยไป
กินยามหน้าฝน
ยามบักม่วงน้อยแม่นบ่ ยามบักม่วงน้อยแม่นบ่อาจารย์
ว่าแย่
แต่ว่าคันไข่มดแดงก็ ยามแลง
แม่น
กับไข่กับผักหวาน แม่นบ่
ยาม น้ำน้ำเลย น้ำใหญ่เห็ด
ฮะ
นั่นก็อยู่ของเราก็
เห็ดน้ำไหนแม่
เราก็ไปแก้ให้เด็กน้อยแค่นั้น
เห็ดก็ยามแซ่บยามบ่แซ่บคือกัน
ฝนตกลงใส่
เห็ด
ฝนตกใส่ใบไม้
อืมใบกระเทียมใบกระเทียมเนี่ยนี่ กินกระเทียมคือดีตัว นี่ผักจ้องแปะ
ต้องแปะ
อืมเก็บอยู่
อืม
หน้าบ้าน
จับจับ
อืม
อันนั้นกล้วยเลยไม่ยัง
เดี๋ยวไปทาง กล้วย
ซื้อจักบาท
บ่ได้ซื้อ
อืม
คือใครได้เสีย
ซื้อไข่เขาสองแผง เขาแถม
นี่พี่น้องมาซื้อเอาเอาหยิบอม
อืม
หยิบเนี่ยขอหยิบเพราะว่ามันค่อยเห็น อืม ยังสีแสบครับปานนี้
จะไปกินในตัวที่ผม
หืม ใช้บักหลายนี่จิบ่ ผู้อยู่บ้านโคกกลางจังถ่ากินเด้อ
อืม
ขอบคุณขอบคุณเหยียบให้ขอบคุณในปัน
ไกลปานใดก็ไปเอา
อืม
ของแซ่บ
ผู้ทากินก็ทากินอยู่เฮือนเฮาก็ได้ ตา
หาบ่
อืม
หากินญี่ปุ่น
แม่น
เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราก็ได้กิน
กินบ่หมดกินบ่หมด
หมอบ่แง่เนาะ
คันบ่อึดเหรอ คันบ่อึดหยังวะ
อันมื้อบ่อยาก
อืมอึดแล้วอยาก
งาม
คันทุกข์
น่ะ ทุกอย่างปากหมอง
<laughs> ไปอยากคือปากหมอ
กินแต่พื้นแต่พื้น
<laughs>
ตัวมัน
คำว่าเป็นหยังคือทุกข์ยากปากหมอง
อืม
บ่อึดบ่อยากกันบ่
อืม
ถ้ามันอึดมันอยากมันกินดูไหม
อืม
เก็บกินแต่พื้นแต่พื้น
หน่อไม้ส้มยามนี่ถือกันกับอิหยังอีกนอกจากขี้โป่มล่ะ
ฮวก
บ่แม่น
อิหยัง
ฮวกคือยำ
แกงปลาดุก
หึบ่ถือกัน
แกงไก่
หึบ่ถือฮวกไอ้หน่อไม้ส้มถือกันกับต่อเด้อ
แกงต้ม
แม่นบ่
ขั่วขั่วต่อเด้อคันยามนี่
ขั่วต่อบ่
แม่นครับขั่วต่อใส่หน่อไม้ส้ม เด้อ จานอยากกินผักจ้องแปก็ได้กินแม่นบ่ ปลูกไว้เรือนนี่ล่ะ มันเพลี้ยหลายแหน่จักหน่อย
กินโลดวิตามิน
บ่คันเพลี้ยหลายแสดงว่ายายาเราบ่หลาย
บ่มีเลยล่ะ
ฮะ
บ่มี
แม่นบ่
ปลอดสาร
ปลอดสารพิษ แต่บ่อยากให้มีเพลี้ย
คนละด่านเท่านั้นแหล้ว บ่ใส่ผมบ่ใส่
บ่แม่น เขาเอาอั่น ใบสะเดามาสับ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 
แม่น
หมัก
ก็มีแต่หมักหมักใบกะเดาเท่านั้น
แม่น
อืมก็เป็นอีกจั่งหนึ่งเนาะ กินอีกแบบหนึ่ง
นะ
กินอูตั่วแหม แม่นบ่จ๊ะ
คืออืมขี้โป่มตัวใหญ่คัก
<laughs>
เริ่มแล้วเด้อทีนี้ เริ่มซีดปากแล้ว อืม ว่าพื้นของกินอิสานนี่มันบ่อึดเนาะ แม่นบ่แม่
เนี่ย หากินง่ายก็อีสาน
ที่โป่มคันเอาขาดีมันออก
บ่แซ่บ
มันบ่ได้กอมันบ่ได้กออั่นมันบ่ได้กออั่นช้อนเรามันก็บ่แซ่บเดะแม่
เฮ้ยมันจะกัด
<laughs> ผู้เฒ่า
เป็นมันเป็นมันก็กินเลย
อืมหลายคักเนาะที่โป่ม
นั่นเป็นสวยเลย เออ
เสียงหยังกรอบๆแกรบๆ
ส่งอีเพิ่น
ฝนหยุดหรอ ฝนเอียนเขาเรียกคำว่าเอียนปะ
อืม เย็นก็คือหยุด เห็นบ่
ฝนเอียนมันมาแม่ นี่ใส่บ่ครับเนี่ย
ฝนตกเอียนแล้วไปได้แล้ว
ฝนเอียนแล้ว ไม่ยินโดนได้ครับเนี่ย
อืม
เวลาฝนเอียนหมดละ
ฝนเอียนแล้วยังสิไปฝน
ฝนเอียนก่อน
เอ้า ยายไปใส่ละแม่คือบ่มากิน
เจ้าบ่กินเจ้ากิน
ไม่กวางนะ
เพิ่นกินแล้วล่ะเอามาเอามา ล้างกัน เพิ่นอยากเพิ่นก็มากินแล้ว คนนี้มันบ่อยู่แล้ว กินข้าว เพิ่นควรมากินไปไว้
เดี๋ยว ไปหันแล้วไหม นี่ตะกี้ปบ
มันแม่น เพชรนี่เด้
ไม่ต้อง
ตามอายุมันบ่
อืม
นั่นแม่
เฮ็ด
มันแสบเนาะมันหยุดไปได้
มันบ่เผ็ดก็บ่แซ่บนะ อันนี้ก็เผ็ดแซ่บอันนี้ก็เผ็ด
ต้นกระเทียม กินกระเทียมดี
หมกได้หรอแซ่บ
พอเห็นยายแหลมก็ไปจัวไปหาไหมที่เราอั่น ต้มไก่ง่วงสู่กิน
อืม
หมกหมกหมกไปตีแซ่บแซ่บด้วยเนี่ย
ยังแม่
เนี่ยที่พวง
ที่โป้มบ่
หมกใส่หยังก่อน
หมกไปตี
ปีกล้วยนะ
แล้วแม่ที่หมก
อืม
ตู้ตีให้ก็ตู้หมกมาให้ ตัดตอง ตองไปขวาไป มันโอนมาคู่กันมันหมกขายได้หาที่ตัวมันหมกขายได้มันเป็นร้อย ร้อยสองร้อย
อืม
หมกไปตี
พอใส่กันไหม
เออ ฮะ
พอใส่กัน
เอา เท่เลยวะ
เอา
อืม
เอา เฮ้ยเฮ้ย
ไป
น้ำมันเหลือ
เบียร์ไอ้เจ้า เจ้าคน เตรียมหมออันเนี้ย
นั่นเห็นป่ะ แม่ได้กินกล้วยเหรอเนาะ
เออ
เราอย่างญี่ปุ่นมาเลย
ยังไม่เหลือแล้ว
ย่อง
กันคนได้
ญี่ปุ่น อืม
ไปบ้านนี้เด้อแม่จะเอาเป็ดมาลาบ นี่โตใหญ่
อืม
แซ่บอยู่เด้ แม่ยำบ่ได้แขวปวดไปเมื่อปากเลย
แม่ยำญี่ปุ่นมาแล้วเราเจ็ดสิบเก้าแล้ว กินก้นมันตัวแม่
กินหยังก็กินบ่ได้ กินน้ำมันได้อยู่ บ่ได้เบิดปากออกก็บ่ออก นี่ตันข้อดีเลย มันเจ้าของหมา
ผู้ใดเดี๋ยวพวก
เปิด
โอ้
พวกวะ โอ้แมน
เจ้าของหมา
โอ้โหเลย
เพิ่นต้องถูกจับเพิ่นย่านหมาเลย โอ้เจ็บหัว แล้วบัดหลายอยู่
โอ้
เดี๋ยวสิหมกตู้กิน
บ่ต้องสายตัวแม่อยู่นี่ก็เหลือแล้วเนี่ย
แม่น
โอ้ย เนาะ
โอ้น่ากิน
พักตัวใหญ่ไหม
อืม
ก็น่ะ
มันมันยำเลย
อืม
โอ้ ขอคอนก็บาบาบ
ของข้อแบบ พี่น้อง หากผู้ใดได้เบิ่งคลิปนี้ก็คือ ฝากกดกดกดไลค์กดติดตามกด ซับสไครบ์ นะครับแล้วก็ ที่สำคัญคือเรื่องโฆษณานี่คือเนาะไอ้แพ้
แบบไรล่ะ
ยะขามครับขอความมาอยะขามโฆษณาเด้อ อ่าที่มีช่องมันต้องถอนเรคคอร์ดแล้วก็ช่องลูกแพรร้อยพรอีกช่องหนึ่งกำลังที่เปิดก็คือช่อง
แซ่บบ่เสือ
แสบบ่ซื่อครับ อืม
กินได้นะ
โอ้ กินมันมันถือกันเลย
ว่าแซ่บตำบักหุ่ง
รสชาติเปลี่ยนเลย มันบ่ขึ้นธรรมดาเนี่ยน่ะ
บักเขียมันหยาบ บ่คืออยู่เฮียนเด้บักเขียอยู่เฮียนมันกรอบต้องไปตัดให้อีก
มันบ่ได้หึ่นธรรมดาได้บักเนี่ย หึ่นจนส่ายหัว
ขมบ่
โอ้สุดยอด
มันเฮือนแบบมันเฮือนโพดแม่นบ่
มันหึ่นเกิน
อยู่อยู่เฮียนเฮาบ่เฮือนเด้เพราะว่าเฮาอันนี้แม่แค่แม่เอาไปกับพี่ที่ไปปลูกอยู่บ้าน เอาไปจากนี่
บ่
แม่ นั่นเอาชวนกันไปนอน
<laughs>
ไปไปนอนไหนก็ไปข่อยจะแม่นบ่ได้นอนนำพวกเจ้า นอนอยู่เปิดไฟนอน หากินเขา
เอายาพระจ้องแปรบ่นี่เห็นบ่
เออนะ เออปั้นขาปั้นแค่อะไรให้มันแห้งลง
ผักกรอบดีเลยจัด
แม่น มาเด้อทางยุโรป
<laughs>
ทางยุโรปถ้าเบิ่งคลิปนี้ก็ มาเด้อ เอาจากที่โป้เหมือนบินมา
ยำคือบ้าวเท่านะไปควับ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 แม่
โอ้ย เผ็ดอ่ะ
มาอ่อนเผ็ดเผ็ดเวลากินให้บุญเลยแซ่บแซ่บให้กินหน่อยๆให้กินยามันปวดแขว ว่าก็จะของปวดแขวเลยแขว
ตาเราสิแซ่บอยู่ดอกมื้อนี้กินแกงจี่โป่ม
เขาไม่แถวหนังหรือเปล่า
บอกให้ฟังเพิ่นว่าไปเอามาป่นกินมาตำคืนนี่ล่ะ ได้ป่นเอาไปเอามาป่นอะไรเพิ่นเอาก็โทรบอกว่า มาแม่บุญเลี้ยข่อยกินแซ่บแซ่บแต่ว่าข่อยหังบ่ได้ยำไปลือดอก
ว่า
โอ้ยแซ่บคักแซ่บแน่เว้ย
กินแกงจี่โป่มเด้อ บ้านเมียไทย แม่นเอาจี่โป่มบ้านกิโลหนึงพุ่นน่ะ แกงใส่หน่อไม้ส้ม
มันเผ็ดมันฮ้อนเลย เผ็ดเผ็ด
เฮ็ดหน่อไม้ส้มเท่ากันนั่น
เผ็ดกับบ่ฮวง
น้องไม่สมกับเพชร
คือบ่เอาหน่อไม้เติมมากินกับอีกซ้ำๆเออ
โอ้ย
ออกคอดความบาบๆยายละถามว่าสิเอาอัน หน่อไม้เสริมกินกับ
อ๋อเอาไว้
อืม โอ้ย
ได้ก็แจ่วไปมาเสร็จ กินม่วงได้
สำนีคนได้อพี่น้องเด้อคลิปนี้เด้อ อ่ะจะได้ เอาคลิปหน้ามาสู่พี่น้องได้เบิ่งอีกคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ